ซีรี่ส์อีสานนิทานก้อม ตอนท้อได้แต่อย่าถอย สนับสนุนโดยพอชง เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษชาติ 32 ชนิด อยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เย็นสดชื่น ลดอาการเสียวฟัน ชีวิตมีไว้ให้สดชื่น พีไว้ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม และหนังศีรษะ ผมไม่มีวันตาย
เอ้าน้องพิมพ์เป็นอิหยังอ่ะ
โอ๊ยไอเหลือไอเหลือซอยข่อยนะ มดแดงมันกัดข่อยไต่เข้าไปข้างในละไอ
โอ้ มดแดงคือใหญ่แท้
โอ๊ยไอเหลือ ซอยข่อยปัดหมดก่อน
ปาดมดแดงมันเข้าคักเขาเนี่ยแท้
โอ๊ย โอ๊ยเหลือโอ๊ย
โอ้ยใส่มดแดงอ่ะโอ้ยปาด
เห็นบ่
โอ้เห็นอยู่
เห็นบ่โอ๊ยไอเหลือ
เฮ้ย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 มึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยัง
ไอ้เหลือเฮ็ดหยังปิมนี่เสียงดังนี่อันนี้ไปฮอดพุ่นน่ะ
เอา กระมดแดงมันเขาได้เสียปิม
อีหลีติปิ
ไอ้กระซอยเอาออกนี่ล่ะไม่ได้คิดอย่างเลย
อ๋ออีหลีที่เฮาฮ้องเพราะว่าเฮาแสบ เฮาก็เลยฮ้องดังไป
อ้าว แล้วเป็นจังไดมาจังไดคือได้มาแย่ไข่มดแดงมึงนี่
เออไอ้ก็ว่าสิถามอยู่ไอ้ซ้อมมึงจะโดนแล้ว
ซ่อมเบิ่ง
เออ
ซ่อมเบิ่งหยัง
เออก็ซ้อมมึงว่าอีหลานไม่เฮ็ดอีหยัง
เอา ปิม
คือถอนหายใจแห้งคักแท้
กับเฮาไปสมัครงานมาแม่นบ่แต่ก็บ่ได้จักหม่องแต่มื้อวานไปย่างตลาดมาก็ไปเห็นแม่ค้าแม่ขายเขาเจ้าขายไข่มดแดงกันขายดีดีก็เลยมีความคิดว่าเฮาสิมาแง่ไข่มดแดงไปขายคือจังเขาเจ้าแหมแต่แง่ไปแง่มาก็เฮาก็ฮู้เจ้าของว่า บ่น่ารอด
คือบ่มาขายของออนไลน์เขาขายดีอยู่เด้
เออแมนจะใช้เบาถือกันละ
แม่น โอ้ยปิมเฮ็ดบ่เป็นดอกอ้ายบ่เอา
เออปิมเฮ็ดบ่ได้ดอก
โอ้ยบ่ลองมึงสิหูติไปเฮ็ดได้บ่
เออคือบ่ลองมันคือไก่เบานี่ปิมลองเบิ่งจิล่ะ
เออ โอ้ย
โอ้ย เอามึงนี่คักเนาะบักเหลือ
อ้าวก็เห็นน้ำสุคนนี่ล่ะมันผิดหม่องไหน
ปิม บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเฮาอ่ะสิพาไปหากูรู
ไผ
บ่ต้อง
ผู้ใด
ก็หมวยอันเด้ลายนี่น่ะหูเบิดทุกอย่างเลยจำบ่ได้ติหมวยอันเด้
เฮาจำได้แล้วเฮาลืมบ่
ไป
เอา แล้วเฮาล่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพวกนี้ไอ้ใส่บ่เคยเอิ้นบ่เคยสวนเฮ้ยมันน่าน้อยใจยิ่งนักเฮ้ย มันคือวังเวงเถอะวะ ผีสิหลอกกูบ่นี่ ตากูแน่สัว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน มื้อนี้นางหมวยคนนี้นะจ้ามีเสื้อผ้ามานำเสนอ นี่เลยจ้า เสื้อผ้าตัวแรกนี่จ้างามหลายหลายผ้าก็ดีใส่แล้ว สีทุกมือด้วยจ้า แล้วก็มีนี่จ้ากระดาษทิชชู่วีวี แค่20 บาทเท่านั้น ใส่แล้วนุ่มเบาสบาย เซ็ตหน้าก็ดี เซ็ต นี่ก็ได้ด้วยจ้า น้องหมวยเต้นให้อายมึงแน่ สิ CF ให้เมียใส่ ได้จะอาย แต่ต้อง F ก่อนเด้อ แล้วน้องหมวยคนนี้สิเต้นลีลาอันเล่าลอนี่มึงจ้า จังสันน้องหมวยขอตัวก่อนเด้อค่ะ แล้วมื้ออื่นเฮามาพ้อกันใหม่เนาะ แล้วน้องหมวยสิอัปเดตหน้า Facebook ให้เบิ่งจ้ะ แล้วมื้ออื่นมาพ้อกันเด้อ บ๊ายบาย
โอ้ยหมวยเฮ็ดหยังอยู่นี่ขายของอยู่ติ
แมนมื้อนี้คน CF หลายขึ้นเด้สู
พอดีเลย นี่พาปิ่มมาขายของออนไลน์ไลฟ์สดเบิงสอนปิ่มในเด้อ
ได้ได้ได้จังสันปิ่มลองมาซอยเฮาขายบ่เดี๋ยวพาขายเสื้อผ้างามๆเดี๋ยวเฮาสอน
โอ้ย แต่เฮาบ่งามแหม เฮาออกกล้องบ่เป็นแล้วก็ เฮาบ่มั่นใจเลย
เมีย ไอ้กับวางซะดอก
งาม
ปีมเงินจะบ่ได้คือหมวยของไอ้ดอกเนาะ
ปาก
อีหยัง
เดี๋ยว
มึงนี่ปากหมาแท้เนาะ
เอา อุ้ย น้องปิมไอ้ขอโทษเด้ออย่าซาคำเว้าไอ้เด้อไอ้บ่ได้ตั้งใจไอ้หยอกซื่อ
ไอ้เหลือ เจ้านี่เศร้าเว้าเด้อเบิ่งดูล่ะ ปิมน่ะบ่มั่นใจเจ้าของอยู่แล้วน่ะ
โอ้ย แต่ว่า เฮาคิดว่าเฮาคงสิเฮ็ดบ่ได้คือจั่งไอ้เหลือว่านั่นล่ะ
ใจเย็นๆเด้อปิ่มเฮาเชื่อว่าปิ่มเฮ็ดได้ เฮาก็บ่ได้เก่งตั้งแต่แรกเด้แต่เฮามีความพยายาม ความพยายามครั้งที่ร้อย ดีกว่าท้อถอยก่อนที่จะเฮ็ดฮู้บ่การมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน คือความสำเร็จของทุกๆอย่างเด้
แม่น เฮาต้องมั่นใจเจ้าของว่าเฮาน่ะต้องเฮ็ดได้ผู้ใดเว้าหยังก็อย่าไปเชื่อใจเฮาอะต้องเชื่อใจเจ้าของว่าเฮาน่ะต้องเฮ็ดได้แล้วก็ต้องมั่นใจเจ้าของกว่านี้ สู้ๆ
แต่ว่าเฮาย้าน
ปีม ฟังอ้ายเด้อคันโตมีความตั้งใจอะ เดี๋ยวความย้านอะมันก็สิลงหายไปเอง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะรับรองสำเร็จแน่นอนเชื่ออ้าย
นี่ ต้องมั่นใจแบบนี้มันบ่คะ
โอ้ยเนาะ
เอาสวยเลิศเลิศว่าไปเด้อ งงงงฉันสวยไหมมาล่ะฮ่าใจงงเอ้ยอย่ามองกันแบบนั้นด้วยโมกันด้วยแนมหนากันว่าตีด้วยใช่เว้ยเฮ้ย
ผู้หนึงก็ให้กำลังใจปิมอยู่เว้ย
ไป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  หนีมันหนีมันหนีจากมัน
ปาปิมปะ
นี่
อยู่นี่ละเจ้าอ่ะ
ปอบนี่
เฮ้ย
จักอิหยัง
ปะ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 โอ้ย
เอา
จักว่าไม่หยังหรอก
เอาบ่อยู่เบิ่งน้ำกันบ่
บ่อย่าไปจับ
อุ้ยเอ้ยสวยเลย
สด
อุ้ยเสื้อใส่อีกเว้ยอีเล่นกลางเลย เออเขาสวยละสิ แน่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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฟิร์มเทียบอย่าเฟิร์มเทียบขึ้นอย่าเฟิร์มเทียบขึ้นนี่จับสันก่อน ทั้งสวยทั้งนมใหญ่นะคะเบิ่งก่อนนะคะ เฮ้ยคนกำลังเหงาอย่าเฟิร์มไปอยู่ก่อนเฮ้ย
ให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพืชชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง 32 ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด รีบโทรมาที่เบอร์ 02-1578911 ย้ำ 02-1578911 เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง